วันนี้เราอยู่กันที่จังหวัดอุทัยธานีนะครับ เดี๋ยววันนี้เราผมจะพาไปเที่ยวกับ ห้า สถานที่ท่องเที่ยวที่ว่าคนเขานิยมมาเที่ยวในจังหวัดอุทัยธานีและเขาไปที่ไหนกันบ้าง เดี๋ยวผมจะพาไปที่แรกเลยนะครับหุบป่าตาดหรือป่าดงดิบนั่นเอง สถานที่ที่สองนี่จะเป็นสวิตเซอร์แลนด์เมืองไทยนะครับ เขาส่วนมากเขาจะมาจิบกาแฟนะครับ จะมีคาเฟ่สวยๆให้ดูนะครับ แล้วหลังจากนั้นเราจะเข้าที่พักกันเลยนะครับ ที่ลานกลางเต็นท์นกฮูกนะครับ เดี๋ยวไปพักกันที่นี่คืนนี้ แล้วพอพรุ่งนี้เช้าเดี๋ยว จะ ไปดูต้นไม้ยักษ์ที่มีอายุกว่า สี่ร้อย กว่าปีนะครับ หรือต้นเชียงที่เขาเรียกกัน และที่สุดท้าย ก็จะเป็นวัดถ้ำเขาวงนั่นเองนะครับ เป็นวัดที่เป็นอันซีนของจังหวัดอุทัยธานี เดี๋ยวเราจะพาไปเที่ยวกันเลย
แวะกินข้าวก่อนออกเดินทางไปอุทัย ตอนแรกก็ จะออกเช้าๆ ไปมาไปมาหลับเพลิน สิบเอ็ดโมงแล้ว จะถึงตอนไหนก่อน มี หกจุดที่ว่าเราจะแวะเที่ยว แต่เราจะไปกางเต็นท์ที่ลานหก จะไปเก็บ จังหวัดอุทัยให้หมดก่อน นี่คือเป้าหมาย ไปเดี๋ยวกินข้าวกันเดี๋ยวพาไปครับ
Okay, let's go.
นี่เราก็แต่งตัวกว่าจะเสร็จนะครับ กว่าจะออกจากที่พักนะครับ กว่าจะออกจากสุพรรณอีก ก็ปาไปแล้ว เกือบเกือบ เที่ยงนะครับ เราใช้เวลาจากสุพรรณเดินทางไปที่อุทัย ชั่วโมงครึ่งนะครับ
ไปหุบป่าตาด เราเลี้ยวทางขวา โอ้ สวัสดีครับ ตรงนี้ครับจะเป็นบรรยากาศโอ้สวยมากมีต้นตาลมีต้นข้าวที่กำลังออกรวงเลยนะเนี่ย วัดถ้ำทอง อำเภอลานสักจังหวัดอุทัยธานีนะครับ โอ้ นี่ไง มี จี เอส ดับเบิลยู พันสองครับ Honda Goldwing นะ มี Tiger นะครับ เออขอนี่นะครับ นี่ถึงแล้วครับหุบป่าตาดนะครับผม เดี๋ยวผมจะพาไปเที่ยวข้างในกันดีกว่า
เราเดินทางมาถึง หุบป่าตาดแล้วนะครับ วันนี้เป็นเวลา จะบ่ายสองละบ่ายโมงนิดๆ อันนี้เป็นเส้นทางการศึกษาธรรมชาติหุบป่าตาดนะครับ ก็มีอัตราค่าบริการ เด็ก ยี่สิบ บาท ผู้ใหญ่ สามสิบ นะครับ เด็กต่างชาติ สองร้อย แล้วก็ ผู้ใหญ่ สองร้อย เดี๋ยวเราไปชำระค่าบริการกันก่อน
อ่าเขียนชื่อลงสถิติให้หน่อย
ตรงนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ จังหวัด จำนวนหนึ่งคนเป็นผู้ชายหนึ่ง มารถอะไรคะ จักรยานยนต์
จักรยานยนต์ครับ
สามสิบบาทค่ะ
ข้างเส้นข้างในนั่นไปตรงไหนได้ต่อ
อ๋อสวิตเซอร์แลนด์เมืองไทยบ้านชายเขาค่ะ
เอามันผ่านเส้นนี้ได้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
สวิตเซอร์แลนด์
เข้าไปอีกสองกิโลสามสิบบาท
อ๋อ ผมก็นึกว่าไปคนละเส้นนั้นนะ
อ๋อเส้นเดียวกัน
เส้นเดียวกันเนาะ
ไฟฉายเที่ยวไปด้วยเราต้องผ่านถ้ำมืดหกสิบเมตรหรือใช้ไฟในมือถือได้
ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเดินเดินมืดก็ได้
อ๋อใช้ไฟในมือถือได้เนาะ
เดี๋ยวเราจะไปศึกษาเส้นทางธรรมชาติเนี่ยนะ จากหุบป่าตาดเดี๋ยวเราจะไปต่อสวิตเซอร์แลนด์ บินข้ามประเทศนะ วันนี้นักท่องเที่ยวดูเหมือนเยอะเลย
รักนี่ไม่คอยเมียเลยเนาะ
บันไดทางขึ้น เปลี่ยนการเรามาคนเดียวอีก ทำไมดู <laughs> วังเวงพิลึกพิลึกชอบคน โอ้ เป็นกรรมอีก เรามาคนเดียว อ่ะไป ลุย ขอไฟฉายหน่อย ไฟฉายไฟฉาย เปิดไฟฉาย ดูเหมือนมันลื่นจังเลย สวัสดีครับ <laughs> ออกมาจากปากถ้ำนะ สามสิบเมตร ระยะทางมืดมาก เฮ้ย นี่นะครับ โอ้สุดยอดทางลง นี่มีจุดชมวิวนะนี่จุดชมวิว เขาเรียกป่าตาดป่าตาด มีอยู่ อยู่กลางหุบเขานะฮะอยู่กลางหุบเขาเลย อยู่กับหุบกลางป่า ไม่รู้ว่าเราเสียค่าเข้าสามสิบบาทมาดูอะไร <laughs> อันนี้หินย้อยตามแสงนะครับ อันนี้หินย้อย นี่ เราจะเดินขึ้นไปดูข้างบนนี่ดีกว่า ฝั่งคนนู้นเขามีอะไรกันบ้าง อืม เป็นทางศึกษาธรรมชาติ ว้าว หินย้อยครับไม่รู้จะย้อยลงมาเมื่อไหร่ ร้อนมาก <laughs> ไม่มีอะไรครับนอกจากป่า นี่นะป่าตาดป่าตาดเป็นอย่างนี้นี่เอง เหมือนข้างในนี่เป็น เป็นหุบ หุบเขา ที่อยู่ภูเขารอบๆอ่ะเขาเรียกว่าอะไร <laughs> ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน นี่ครับ ตอนนี้เริ่มร้อนแล้ว
เออถ้าเสียงตรงนี้ก็น้ำแฉะปะ
ครับ เดินไปดูมาเรียบร้อยแล้วครับ ป่าตาด ครับมีแตะป่าครับ เห็น แล้วก็เป็นถ้ำ มีค้างคาว แต่มองไปเมื่อกี้ไม่เจอนะ เดี๋ยวเราไปสวิตเซอร์แลนด์กันต่อดีกว่านะครับ ตอนนี้ไม่ไหวละร้อนมากเลย
เราใกล้จะถึงที่หมายแล้วครับ เฮ้ยมันถูกเปล่าวะเนี่ย ฮอดแล้วเด้อ อ้าว มันมีกี่เส้นทางเนี่ย นี่อ่ะโอ้ โอ้บรรยากาศมันต้นไม้มันสวยดีวะเนี่ย ดูครับ หญ้าเขาสวยจัง นี่ครับต้นไม้ อืม
เราก็เดินทางมาถึง ลานกางเต็นท์นกฮูกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ บรรยากาศรอบข้างสุดยอดไปเลย ดูก่อน เอ่อ ตรงนี้ก็จะเป็น เขาเรียกว่าอะไรอะ ต้นยางนาเหรอ ต้นใหญ่ หลังเขาสวยมากนะ พื้นหญ้าสีเขียว เต็มไปหมดเลย นี่ เป็นต้นยางนา นี่ลานนกฮูก อุทัยธานีนะครับ บรรยากาศ โอเค นี่เดี๋ยวผมจะให้ดู วันนี้วันเสาร์ เจ้าของร้านบอกว่าวันนี้คนไม่ค่อยเยอะเหมือนเสาร์ที่แล้ว เสาร์ที่แล้วคนเยอะกว่า ดูครับ เนี่ยเป็นต้นยางยักษ์ โอ้ บรรยากาศมันจะร่มรื่น อันนี้ก็เป็นของพวกเรานะครับ เราเหมากันอยู่สี่คน ที่นี่เขามีบ้านพักให้ด้วยนะครับ นี่นี่ ปลั๊กไฟต่อที่ล้างจานห้องน้ำ ที่พัก นี่โฮมสเตย์ นี่ให้ดูโฮมสเตย์ โฮมสเตย์ของฮอนคุกฮอนคุกตาโต โฮมสเตย์เป็นบ้านพักเขานะครับ ไม่แน่ใจว่าหลังละเท่าไหร่
ก็
ก็ไหมโอ้ ครับร้านนกฮูกเรามีนกฮูกกุ๊กรู <laughs> สวยในตาขอบตาสีส้มด้วย อืม นี่หันหน้ามานี่นี่หันหน้ามานี่หน่อย หน้ามานี่หน่อย อืม
ลักกี้
นี่ อ่าหน้ายังรอ
เจ็บแขนไหมเว้น
ไม่ไม่พี่ไม่เหมือนอยู่
เอาอาจารย์เอาบ้างดิ เดี๋ยวผมถ่ายรูปให้
ไม่ไม่ใช่สเก็ตสั้นๆน้อง
นะ ใช่ไหมดูดิ
ไม่ไม่ผมผมไม่ค่อยใช่น้องนะพี่
หน้าโหดหน้าโหด
ทำไมคนนี้หน้าตาหล่อจังเลยเนี่ย
ใช่ไหม นะครับเดี๋ยวเราจะพาไป ดูต้นไม้ยักษ์นะครับ ต้นไม้ยักษ์สี่ร้อยปี ที่อุทัยธานี ตอนนี้เราก็จะออกจากที่ที่พักละลาน กลางเต็นท์นกฮูกนะครับ ก็เวลา จะบ่ายโมงเที่ยงห้าสิบ ห้านาที เดี๋ยวเรามีอีกสองสองจุดที่จะแวะก็คือ ต้นไม้ยักษ์ แล้วก็ไปดูวัด ถ้ำเขาวงนะครับ ฮะเดี๋ยวเราจะไปกันเลย ซ้ายตรงไหนอะ ข้างหน้าเหรอ เนี่ย ต้นไม้ยักษ์ลานกลางเต็นท์ต้นไม้ยักษ์ เลี้ยวซ้าย ต้องรถไปจอดข้างไหนข้างในเหรอ ครับระหว่างทางที่เราจอดรถเดินมา ชมต้นไม้ยักษ์นะครับ นี่เขาก็ชาวบ้านก็จะมีสินค้า มากมายนะ ทั้งเป็นของสดและของฝาก นี่ มีทั้งเปกระด้งนะ แอบข้าวหรือเขาเรียกว่ากระติกข้าว ครับ นี่ครับเขามีต่อมีแตนให้ด้วย ครับ นี่ แวะซื้อก็ได้นะครับ ราคาไม่แพง นี่ครับมีแต่ของฝาก อืม มีเขียงไว้สับมันเขียงไม้ขาม มีขวนกลุ่มกลุ่มโอ้หมูย่าง <laughs> เนี่ยครับ
น้ำมะพร้าวจ้าเธออยู่ได้นะจ๊ะ
โอ้ต้นไม้ยักษ์เรามาถึงนะครับ ต้นไม้ยักษ์บ้านละนำ อำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานี โอ้ใส่นี่ ว้าว โหรากใหญ่มาก ใหญ่มาก นี่ ต้นไม้ฮะ ใครเกิดมาไม่เคยพบเคยเห็นนะ เนี่ยครับ เรามาดูอะไรกันนะครับเนี่ยเรามาดูต้นไม้ สาธุซะนะครับใครไม่เคยเห็นนะ
Oh no!
โอ้ นี่ครับมาดูแค่นี้นะครับ <laughs> ครับด้านหลังผมจะเป็นต้นไม้ยักษ์นะครับ เป็น ชื่อหรือเขาเรียกว่าต้นไม้เชียง อายุ สี่ร้อย กว่าปีนะครับ ใหญ่ใหญ่ใหญ่จริง ใหญ่มาก ครับผม
เออไปถ่ายกับน้องเห็นไหม
อยู่ตรงนี้ เสร็จแล้วเหลือไปอีกที่หนึ่งที่สุดท้ายแล้วนะครับ ที่เราจะแวะก่อนจะกลับสุพรรณบุรี วันนี้ก็เป็น เราเที่ยวเหมาะๆกับอุทัยอิ่มหนำสำราญ เราไปบ้านเอ่อไม่ใช่บ้านดิ วัด ถ้ำเขาวงนะครับ เห็นเขาบอกว่าสวย ตรงนี้พลาดไม่ได้ เดี๋ยวเราจะไปกันดีกว่า เดี๋ยวพาไปชม วัดเขาวงกันดีกว่า ที่นี่บรรยากาศก็ดีมากนะครับ ไม่ร้อนนะ ลมพัด เข้ามาทางช่องเขานี่เย็น สบายมาก บรรยากาศร่มรื่น นักท่องเที่ยวเยอะมากเลยวันนี้ โอ้ ด้านนี้ก็เป็นภูเขา ฝั่งนี้ก็เป็นภูเขา ภูเขาล้อมรอบ เดี๋ยวเอา เดินดูบรรยากาศ รอบๆวัดดีกว่า อากาศดีมากเลยครับข้างใน ครับ มาเข้ามาชมไกลๆได้ สำหรับทริปนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันทริปหน้าที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ที่หมู่บ้านสังขบุรีนะครับ สะพานมอญแล้วก็ไปหมู่บ้านอีต่องปีล็อกนะครับ สถานที่ฮิตนะครับของกาญจนบุรี